แล้วเจ้าของบูธไปไหน บอกว่าเอ้ยพี่ผู้เก้าโมงก็เริ่มแล้วนะเก้าโมงต้องมาแล้วฉันมีธุระตอนสิบโมงฉันต้องออกจากที่นี่ คือยังไงเก้าโมงมาถึงเป้งมีแต่บูธไม่มีมัน
นี่เอ็นมาแล้วมาแล้วมา
มาแล้ว มาสาย
ฉันรักท้องฟ้ารักทะเล ชีวิตดูว่าฟ้าฟ้าสีคราม โลกนี้ที่แสนสวยงาม จะออกไปพบเจอ สุดขอบฟ้าที่กว้างใหญ่ เก็บกระเป๋าพร้อมหัวใจ ออกเดินทางตามฝัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใน อี พี นี้นะคะ เราจะมางานรับปริญญาของตั้มเดอะสตาร์กันค่ะ ก็ทำงานด้วยกันมานานนานแล้วนะคะ ก็ไปเที่ยวด้วยกันไปมาหาสู่กันวันดีๆแบบนี้เราจะไม่มาได้อย่างไร แต่ว่าก่อนไปชมเนี่ยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ChompuOfficial ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่าว่างานรับปริญญาเขาเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยรับมานานมากแล้วแล้วตอนตัวเองรับนะก็ตัวเองไม่ไปรับด้วย วันนั้นมีงานห่วงทำงาน แต่ว่าสมัยนี้ยังสนุกเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่า น่าจะสนุกกว่าด้วยคนเพียบเลยคุณผู้ชม ไป ไปดูกันค่ะ ตอนนี้รอผู้จัดการคุณแปมนะคะอยู่ในรถ ซึ่ง หาที่จอดรถยากมาก งั้นเดี๋ยวชมพู่ลงไปลุยก่อนดีกว่านะ เขินจังเลยอ่ะ เด็กนักเรียนเยอะแยะเลยอ่ะ โอ้ชา โอ้ชา คุณตั้มเขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากกัน นี่ไงตึกสิบห้า คุณพระ คนเยอะมาก คือตอนนี้ ตั้มอยู่ไหนอ่ะ หาอีตั้มไม่เจออ่ะ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฝั่งซ้ายไม่เจอ ฝั่งขวาก็ไม่เจอ โอ๊ย คุณพระ ฮัลโหลค่ะ หนูอยู่หน้าตึกค่ะ ตรงซุ้มไหน เนี่ยหนูหาบูธอีตั้มอยู่เนี่ย หนูเห็น เต็นท์ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามบันไดขึ้นใช่ไหม ตอนนี้หนูข้ามหนูข้ามมาฝั่งตึกสิบห้าที่มันเป็นบันไดขึ้นนิเทศศาสตร์เนี่ย เต็นท์ที่เป็นดอกไม้อะนะ เห็นค่ะ อ๋อโอเค ได้เดินไปค่ะจ้ะ จ้ะ
ก็คือประมาณ
เจอแล้ว คือถ้าผู้จัดการส่วนตัวไม่โทรมาก็ อีตั้มอยู่ไหนคนมันเยอะมากอ่ะคุณจริงๆ ตอนนี้รู้ละเมื่อกี้เราเดินไปถูกทางแล้วค่ะแต่เราเดินย้อนกลับมาไปเดี๋ยวเราไปดูซิว่า วันรับปริญญาของตั้มวราวุธมีใครมาบ้าง และตัวเขาจะดีใจไหมที่เรามาไปกันจ้ะ นี่เมื่อกี้เขาบอกว่าฝั่งนี้แหละที่มีของขายเยอะๆเนี่ย แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือบูธของอีตั้ม เมื่อกี้เราก็เกือบถึงแล้วว่าสิคุณ นี่ไงป้ายภาพยนตร์รังสิต มาแล้ว เออ เมื่อกี้เดินอีกนิดนึงก็จะถึงอยู่แล้ว
ป้ายมันเนี่ย
นี่ไงคะคุณ อ๋อเจอแล้ว โอ้ย นี่ค่ะ บูธของคุณตั้มเขาค่ะ โอ้สวยงามสีสันสดใส นี่ ตั้มวราวุธ จบแล้วนะคะไม่รู้จบเองหรือว่าซื้อเกรดนะฮะ
นะ
ถ่ายกับเนี่ย
นี่ไงตั้มวราวุธนั่นแหละ
แล้วเจ้าของบูธไปไหน
นี่แหละตั้มวราวุธนี่แหละ
ให้ฉันมากี่โมงบอกว่าเอ้ยพี่ผู้เก้าโมงก็เริ่มแล้วนะเก้าโมงต้องมาแล้วฉันมีธุระตอนสิบโมงฉันต้องออกจากที่นี่คือยังไง เก้าโมงมาถึงเป้งมีแต่บูธ ไม่มีมัน เฮ้ย
มีแต่บูธและแฟนคลับ
มีแต่บูธและแฟนคลับเขาเนี่ยแฟนคลับเขาสวัสดีค่ะ มาสายตลอดเลยนะคะคุณตั้มเนี่ยให้แฟนคลับมารอยังไงกัน แล้วตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ฉันก็ต้องมูฟไปทับธุระต่อที่สยามซึ่งคนละฝั่งเลยแล้วมันยังไม่ลงมา ดูสิจะลงมาหรือยังรอให้แบบรอ
นั่นนั่น
ระหว่างนี้ ระหว่างนี้ไม่มีใคร ยืนให้เขาถ่ายรูปไปก่อน อะไรอ่ะ
ดอกไม้เรา
ไหนดอกไม้เรา
ดอกดาวเรืองอ่ะ
เรามีดอกไม้มาให้เขาด้วย
ไอ้ดอกดอกทานตะวัน
ไม่เจอกันนานเลยนะคะคุณแฟนคลับทั้งหลายพี่พี่หา
นี่นี่อันนั้นเออ
รอ
วันนี้วันนี้ เบลลี่ก็รับนะ
ใครนะ
เบลลี่
แบรี่ ไปบูธณเดชน์ดีกว่าไปบูธณเดชน์อยู่ไหนอะ เขาจบที่เดียวกันป่ะ เขามาเขาลงมายัง
เฮ้ยไป นี่เห็นมาแล้วมาแล้วมา
มาแล้วมาสาย เขารอกัน
เห็นละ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 
โอ้ตาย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  พี่ต้องบูดหน้าเบี้ยวมาเลย นี่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยมาช้ากว่านี้นิดนึงเราจะไปแสดงความยินดีกับณเดชน์คุกิมิยะแล้ว ซึ่งดอกไม้มีกี่ช่อสวัสดีครับ
เฮ้ยมาด้วย
กี่โมง
ฮะ
เริ่มตั้งแต่กี่โมง
ก็ไม่ได้ใส่นาฬิกาไงไม่มีนาฬิกาแบบนี้ไง
เก้าโมงเก้าโมง
มันติดด้า
ติดอะไรรถติดเหรอ
รถติด
นี่บูธของเธอมาเรามาถ่ายรูปกัน
โอ้ยดีใจมาด้วยไม่รู้ว่าจะมา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับนักศึกษาใหม่นะคะเอ้ยนักศึกษาจบใหม่นะ
โต
จบมาได้
คะ ปีคณะ
นิเทศศาสตร์
เนี่ย
วิทยุโทรทัศน์
เราจบเองหรือว่าซื้อเอาจริง
ก็โชว์ถั่วกัน
ตัวถ่วงไป
กี่ปี
ฮะ
กี่ปี
อ่าหกปี
โอ้เกือบเต็มแม็ก
เป็นนิเทศศาสตร์สาขาแพทย์
อะไรวะ
ก็เหมือนจบแพทย์ไงระยะเวลา
เอาหน้ารับรับรุ่นเดียวกับแบลลี่
เออ
เฮ้ยณเดชน์เขารับด้วยนะวันนี้
ปริญญาโท
ใช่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 แล้วเขารับปอโทเขาอยู่ฝั่งนู้น
อ่ะยินดีด้วยนะคะตั้มครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้เป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพกับสังคมไทยต่อไปขอให้มีงานมีเงินมีอะไรไหลมาเทมาตลอดต่อเนื่องทุกปีเลย
ขอบคุณครับเออน่ารักมาด้วยอ่ะดีใจ
มาสิน้องน้อง
ไม่รู้ว่าจะมาดีใจ
อ่ะ ก็ก็ไปเลยเดี๋ยวก็รีบไปละ
ใช่ไหม
เดี๋ยวแวะมายินดีก่อน
ขอบคุณมากเลยครับ
มาดูบรรยากาศก่อนอ่ะแฟนคลับเชิญนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
อ่าค่ะ
แฟนคลับอุ้ยตายแฟนคลับเขามาเยอะๆดูนี่ดูนี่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 
มาเลย
ตกใจแม่ดูไปหน่อย
นี่มาว่ะ
จริงเหรอแล้วต้องบอกว่าของใครที่หนึ่ง เหมือนแม่ยกหน้าใหญ่
นี่อยู่ในนี้นะ
อืม
จากแม่หนึ่งนะคะแม่หนึ่งไม่กล้ามาคล้องเองให้มาคล้องให้นะคัะ
ขอบคุณคร บ เออ
ของสิคะด้วยขอให้เฮงๆปังๆนะ
อ่าพวงมาลัยติดไม้ติดมืออ่ากลับไปไม่ได้นะคะเออขอบคุณค่ะ
แม่ยกแฟนคลับก็เยอะแยะมากมายก็ดีใจกับน้องน้องเป็นเด็กน่ารัก
อยากให้น้อง
คือตอนที่ร่วมงานมาน้องเป็นเด็กน่ารักมากทำงานดีนิสัยดีแล้วเขาก็มีแฟนคลับที่รักเขาอย่างต่อเนื่องตลอดเลยค่ะก็
เท่าไหร่อ่ะ
คือจริงๆแล้วถ้ามีอะไรก็จะแบบว่าพึ่งพาอาศัยกันเรื่อยๆตั้มก็ช่วยเราเราก็ช่วยตั้มพึ่งพากันไปพึ่งพากันมาพี่น้องรักกันตลอดไป ถึงคิวผู้จัดการฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้ออะไรมา จะซื้ออะไรมา นี่มาไหว้พระพิฆเนศเหรอ ฮะ อะไรอะ
เอาดอกไม้มา
อะไรเนี่ย
เอาดอกไม้มาให้นางไง
ได้เลยค่ะ
นี่
โอ้ตายนี่เอาเอามาไหว้พระเหรอ ดาวเรือง
เอาดอกไม้มาให้นาง
ติดแบงค์หรือยัง
เราไม่มีแบงค์เราไม่มีพวงมาลัยให้ไง
มันต้องมีแบงค์นะมันต้องติดแบงค์ร้อยนะ
พี่มีพวงมาลัยมาให้
เออเหมือนนักการเมืองเลยนะฮะ
พี่มีพวงมาลัยมาให้แก สองอันด้วยนะ
ใช่เลยอ่ะ
ไหนเราพูดสิรักสายยันน้อยๆ
รักสายยันน้อยๆแต่รัก อย่าลืมนะครับนโยบายของเรา
แม่ ทำเป็นว่าไปนะมันผอมทันนะ หน้าเรียวตัวหลิมมาเลยนะหล่อเลยวันนี้ เออเก่ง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 
ไม่ได้เลียวแค่หน้านะครับ
ตรงอื่นด้วยเหรอบ้าบอนะ อุ๊ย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 มีผู้ชายมา มีผู้ชายมา ผู้ชายมา อุ้ย อุ้ยผู้ชายมา <laughs> นี่ลูกสวัสดีครับ โอ้หล่อหล่อ
กล้องไหนอะทีเนี้ย พี่จูน
หล่อจังเลย
พี่จูนสวัสดีครับ กลางเลย
คนรักนางท่วมท้นเอ็นดูจริงๆ
แม่เป็นไงบ้างคะวันนี้ตั้มจบแล้ว
ก็ดีใจมากค่ะ ดีใจมากคือ จุด มุ่งหมายของแม่กับพ่อคือแค่ตรงนี้อย่างอื่น เล็กเล็กเล็ก คือให้เรียนจบเนี่ยแบบ สุดแล้วไม่มีอะไรที่จะ หวังจากตัวเขาแล้วค่ะ
step ต่อไปอะไรแม่ เรียนจบแล้ว
ต่อไปแล้วแต่เขาเลย อันนี้คือจบแล้วเรียนจบแล้วเนี่ยมันเป็นสุดท้ายที่พ่อกับแม่ เป้าหมายละ ถึงเป้าหมายแล้วค่ะ
ภูมิใจนะแม่เนาะ
ภูมิใจว่าจบได้ไงเนี่ย เก่งเก่งมาก
เตรียมของขวัญอะไรให้ลูกมาแม่
เตรียมของขวัญไหม ก็มีแต่ความรักความห่วงใยเหมือนเดิมอะค่ะของขวัญน่ะ มันก็ไม่ได้เท่ากับ ความรักที่แม่มีให้กับลูก
และนี่ก็คือบรรยากาศงานรับ ค่ะ และนี่นะคะคือบรรยากาศงานรับปริญญาของตั้มเดอะสตาร์หรือว่าตั้มวราวุธของเรานะคะน้องที่น่ารักของชมพู่ค่ะ ก็ยินดีอีกหนึ่งครั้งกับความสำเร็จในครั้งนี้ นี่เป็นก้าวแรกความสำเร็จของตั้มจะต้องมีต่อไปต่อไปในวงการเชื่อสิว่าน้องคนนี้ ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ด้วยความน่ารักของนางและความสามารถรอติดตามผลงานต่อไป วันนี้ก็มาแวบๆเก็บบรรยากาศให้ได้ดูกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ChompuOfficial ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย